เราจะเลือกเอาตรงไหนจะเอาทานก็ได้เอาศีลก็ได้ภาวนาก็ได้หรือจะเอาภาษาพระก็ได้ว่าภาษาพระบอกว่ามีศีลมีสมาธิมีปัญญา เอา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 หลักสามอย่างนี่แหละ หลักสามอย่างมามามาประพฤติปฏิบัติแต่การประพฤติปฏิบัติทางธรรมะทางที่พระพุทธเจ้าสอนที่ครูบาอาจารย์แนะนำเนี่ย ไม่ไม่ใช่ว่าทำแล้วจะได้ในขณะผลในขณะนั้นเดี๋ยวนั้นต้องค่อยๆทำต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปทำไปเรื่อยๆทำไปยาวๆนานๆเอาชีวิตเป็นเดิมพัน ครูบาอาจารย์ท่านเอาชีวิตเป็นเดิมพันพระพุทธเจ้าไปไป ปฏิบัติธรรมอยู่ที่ถ้ำในอินเดียนะในที่ตรงกสิรินะท่านก็ทดลองทุกรูปแบบนะทดลองผิดลองถูกมาใช้เวลาอยู่หกปีถึงจะรู้ทางว่าอะไรที่เป็นทางดับทุกข์อะไรที่เป็นทางไม่ต้องมาเกิดแก่เจ็บตายครูบาอาจารย์ก็เหมือนกันเราอ่านดูประวัติหลวง อ่านประวัติหลวงปู่นะหลวงปู่มั่นก็ดีหลวงพ่อลีก็ดีหลวงพ่อทองก็ดีถ้าแต่ละองค์เนี่ยท่านเอาชีวิตเป็นเดิมพัน ปฏิบัติเอาชีวิตมาแลกมากว่าจะได้มาเป็นครูเป็นอาจารย์เป็นพ่อเป็นแม่เป็นครูเป็นอาจารย์เนี่ยเอาชีวิตเป็นเดิมพันกันทั้งนั้นพวกเรามาปฏิบัติธรรมเนี่ยก็ต้องต้องต้องเรียกว่าเอาเอาเอาใจมาเอากายมาเอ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 ากายมาเอาใจมา สถานที่ที่ปฏิบัติธรรมอย่างวัดอโศการามเนี่ยสบายมากเลยฟังเทศน์ก็ฟังทุกวัน นั่งสมาธิมีครูบาอาจารย์มาเทศน์มาสอนเนี่ยวันละสามกันสี่กันทุกวันทุกวันตั้งแต่เรามามารู้จักวัดอโศการามอยู่วัดอโศการามมาเนี่ย เทศไม่เคยขาดแม้แต่วันเดียวตอนตอนตอนกลางคืนสองทุ่มถึงสี่ทุ่มท่านพระนั่งสมาธิปฏิบัติ แล้วก็ข้อวัดปฏิบัติต่างๆตรงเวลาเป๊ะเลยไม่มีวัดไหนทำได้ อาตมารับรองได้ว่าในเวลาสองทุ่มตรงเป๊ะเนี่ยท่านจะตีระฆังขึ้นมานั่งสวดมนต์ไปทำวัดเช้าทำวัดเย็น เป็นปกติของวัดสถานที่แห่งนี้เป็นที่มงคลแห่งนี้เดี๋ยวนี้ที่วัดอโศการามมาปฏิบัติธรรมเนี่ยสะดวกสบายมากเลย ยุงก็ไม่ค่อยมีสมัยพวกอาตมาอยู่เนี่ย ต้องถือต้องถือแส้บิณฑบาตนะ ยุงมันเยอะยุงยุงกัดหมาตายเลย พูดกันง่ายๆว่ายุงทะเลนะยุงแสมเนี่ย ยุงมาเป็นก้อนเป็นก้อนเป็นก้อนจนกระทั่งมี มีโรง ดีดีทีของอื้อเจเหลียงที่สว่างคณิวาสเนี่ย มามาแกมาเปิดโรงดีดีทีไอ้ดีดี ไอ้ตรงนั้นหน่อยหนึ่งดีดีทีเนี่ยมันยุงมันค่อยหายไปนิดนึง มาแต่ก่อนเนี่ย สถานที่ตรงนี้รัฐมันมัน ไอ้ สิ่งแวดล้อมมันมันไม่เอื้ออำนวยให้ไหนจะโรงฟอกหนังจะเหม็นไหนจะโรงดีดี ดีดีทีไหนจะน้ำทะเลเน่ามันมีประกอบกันหมดเลย มันทำให้แต่ว่า พวกที่มาอยู่ปฏิบัติธรรมเนี่ยมาด้วยกายมาด้วยใจไม่เคยถอดใจมาไม่เคยท้อถอยว่าจะเกิดอะไรขึ้นโดยโดยสิ่งแวดล้อม มันไม่มันมามันมาถือว่าการมาปฏิบัติธรรมเนี่ยมันก็ต้องมีอุปสรรคบ้างมีอะไรที่มาขวางกั้นบ้างแต่ว่ามาด้วยถ้าเอาใจมามันก็ทำได้เต็มที่ก็ปฏิบัติกันอยู่อย่างนี้มาเสมอมาตั้งแต่สร้างวัดอโศการามมาตั้งแต่ปีสองสี่เก้า สองสี่เก้าเจ็ด เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้าถึงสองถึงปัจจุบันเนี่ยเกือบเกือบหกสิบกว่าปี ก็ก็ท่านก็พอประพฤติปฏิบัติมา มาเห็นพวกนาคทั้งหลายที่มาบวชเนี่ยก็ดีใจละดีใจที่เมื่อปีที่แล้วเนี่ยก็จัดงานบวชถวายหลวงพ่อทองครบแปดสิบสามปีมาปีนี้ก็ตั้งใจว่าจะ บวชนาคให้ได้แปดสิบห้าองค์ครบอายุหลวงพ่อหลวงพ่อทองแปดสิบสี่เพิ่มหนึ่งเป็นแปดสิบห้าแต่ท่านก็อยู่ไม่ไม่ได้เห็นลูกหลานท่านบวชท่านก็ละธาตุละขันธ์ไปซะก่อนแต่ถึงป่านนั้นลูกหลานท่านก็ไม่ได้ท้อใจไม่ได้ท้อถอยก็บวชไม่มีกำหนดด้วยเดี๋ยวนี้ได้ข่าวว่าได้เป็นร้อยแล้วมาบวชแทนมาบวชถวายหลวงพ่ออันนี้เป็นสิ่งที่ น่าอนุโมทนาสาธุกับกับความมี น้ำใจของลูกหลานที่ยังเคารพสักการะกับกับกับสรีระของหลวงพ่ออยู่ อันนี้ก็ดีใจแต่ว่าบวชบวชสองที่มีที่วัดป่าภูริทัตภูริ อำเภอสามโคกแห่งหนึ่งนะที่วัดอโศการามแห่งหนึ่ง วัด วัดถ้ำเขาปางก็เคยนำมาบวชเหมือนกัน นำมานำมาร่วมบวชทุกปีได้ปีละสามองค์สี่องค์ห้าองค์แต่ก็ยังตกค้างดองหลงเหลืออยู่ที่วัดก็มีสามสี่องค์ที่บวชในงานหลวงพ่อทองเนี่ยตั้งแต่ท่านจัดมา อันนี้เป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจ การ การที่พวกเรามามามาปฏิบัติในในสถานที่แห่งนี้ซึ่งเป็นสถานที่ที่ ต้องยอมรับว่าเป็นสถานที่ของ ของผู้มีผู้ผู้มี ผู้มีธรรม ต้องยอมรับอาตมายอมรับว่าสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ที่หลวงพ่อลีท่านเป็นปาปมุตท่านมีอนาคตังสญาณ รู้จักอดีตอนาคตปัจจุบัน ว่าสถานที่แห่งไหนแห่งไหนที่ท่านไปสถานที่ที่สถานที่แห่งไหนที่ท่าน พิจารณาแล้วสถานที่สถานที่แห่งนั้นเจริญทุกที่ เจริญทุกที่รุ่งเรืองทุกที่ผู้คนญาติโยมทุกคน ก็ได้รับอานิสงส์ได้รับผล พอสมควรไม่ใช่พอสมควรได้รับผลเป็นอย่างยิ่ง มี เท่าที่อาตมาสังเกตนะ ที่ครูบาอาจารย์ทั้งหมดที่ละธาตุละขันธ์มา อาตมาก็อยู่กับครูบาอาจารย์มาเยอะเพราะว่าในฐานะที่อยู่วัดอโศการามในฐานะที่เป็นเณรน้อยอยู่ที่นี่ ในฐานะที่ได้ปฏิบัติครูบาอาจารย์มาก็ได้อยู่กับครูบาอาจารย์มาเกือบจะทุกองค์เว้นแต่หลวงปู่เสาหลวงปู่เสากับหลวงปู่มั่นอันนี้เว้นเว้นว่าอาตมาไม่ได้ไม่ไม่ได้เจอท่านแต่นอกนั้นอาตมาได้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 อุปการได้อุปถากท่าน ได้ซักจีวรได้ล้างกระโถนได้อะไรเนี่ยพอพอสมควรจะเป็นหลวงปู่ขาวหลวงปู่เทศหลวงปู่ชอบหลวงปู่หลุยก็เรียกว่าก็ก็มีโอกาสได้ ได้ได้ปฏิบัติท่านท่านอยู่ ถึงว่าสถานที่ตรงนี้ที่เป็นมงคล วัดอโศการามเนี่ยมีมาตั้งแต่อดีตกาลสมัยเมืองเมืองปัตตนะในปัจจุบันเนี่ยหรือเป็นเมืองปาตลีบุตรในอดีตก็ชื่อวัดอโศการามเช่นเดียวกัน วัดอโศการามจึงมีจึงมีนามเป็นเอกลักษณ์สำหรับท่านพ่อลีแต่ท่านพ่อลีจะเป็น ภพชาติอดีตท่านจะเป็นยังไงบอกไม่ได้เพราะท่านก็ไม่ได้บอกว่าท่านเป็นใครเป็นน้องพ่ออะไรมาจากไหนแต่ว่ามีอะไรพิเศษอยู่อันหนึ่ง ที่ญาติโยมอาจจะยังไม่เคยเห็นนะถ้าโยมไปวิหารหลวงพ่อเสียน ไปวิหารหลวงพ่อเสียนนะโยมจะเห็นรูปพระเจ้าอโศกอยู่อยู่อยู่ส่วนหนึ่ง ที่เป็นรูปเออที่เป็นรูปผ่าซีกครึ่งซีกนะเป็นรูปแบบนักรบโรมัน อันนั้นอาตมาได้ช่วยกับอาจารย์ประยูรปั้นขึ้นมา กับหลวงพ่อเสียนหลวงพ่อเสียนเนี่ยความจริงความจริงหลวงพ่อเสียนเนี่ยเขาท่านจะไปไว้ที่ลพบุรีไปไปไว้ที่เขาที่เขาเจแลลพบุรีแต่ปรากฏว่าทำแสนเสร็จแล้วรถเคนยศลกทหารเอาไปไม่ได้ก็เลยเลยต้องอยู่ที่วัดอโศการามเนี่ยส่วนรูปพระเจ้าอโศกที่เป็นสาซีกนั่นโยมไปดูก็ได้เห็นอยู่ปัจจุบันก็ยังมีอยู่ที่นั่นแหละ รูปพระเจ้าอโศกเนี่ยเป็นรูปมาจากไอ้แก้วเจรไน แก้วเจรไนชิ้นเล็กๆของหลวงพ่อลี ท่านเอามาให้อาจารย์ประยูร อาจารย์ประยูรก็เอาแว่นขยาย แล้วขยายออกมาแล้วมาเอามาปั้นเป็นรูปพระเจ้าอโศกหลวงพ่อหลวงพ่อท่านภูมิใจมากเลย เอามาภูมิใจว่าถ่ายทอดไอ เอามาปั้นเป็นรูปพระเจ้าอโศกได้เสร็จแล้วท่านก็เก็บแก้วเจรไนในอันนั้นไป นั่นดูท่านเอาไปที่ทิ้งที่ไหนเอาไปที่ไหนเอาไปที่ไหนก็ไม่ทราบกันท่านเก็บเงียบเลยนั่นลูกคือคือความเป็นมาของรูปพระเจ้าอโศก ที่รูปแรกที่ได้เห็นกับตา เป็นอยู่ในแก้วเจรไนที่เป็นหินไอ้ที่ที่เป็นแก้วเจรไนไม่ใช่หินหรอกเป็นแก้วเจรไนที่ได้เห็นมาแล้วก็ได้ยินได้ฟังครูบาอาจารย์ท่านเล่ามาหลายองค์จะเป็นหลวงปู่ตื้อก็ดีเป็นหลวงปู่จามก็ดีก็เล่าประวัติความเป็นมาของหลวงปู่ลีให้ฟัง ในขณะที่ไปอยู่กับท่านไปนวดไป ปฏิบัติท่านอยู่ท่านก็เล่าประวัติความเป็นมาเป็นไปของพระชองหลวงปู่ลีให้ให้ฟังแต่ไม่เอามาเล่าให้ฟังหรอกไปเล่าให้ฟังก็จะมากเรื่องไป ก็ก็ให้โยมคิดเอาก็เองก็แล้วกันว่าพระวัดอโศการามเนี่ยเกิดขึ้นได้ในนามของพระเจ้าอโศกมหาราช ที่เมืองปาตลีบุตรหรือหรือในชื่อใหม่ว่าเมืองปัตตนะที่ประเทศอินเดียทุกวันเนี่ยซึ่งเป็นเมืองหลวงของรัฐ รัฐพิหารประเทศอินเดีย นี่คือความเป็นมาไปของไปของพระเจ้าอโศก ที่บ้านที่วัดอโศการามหล่อหล่อรูปใหญ่ไว้เมื่อปีปีสามแปดหรือสามเก้าจำไม่ถนัดนักคือรูปใหญ่หน้าวิหารนะอันนี้โดยการนำของศรัทธาญาติโยมสร้างพระเจ้าอโศกไป เป็นอนุสรณ์ในพวกอาตมาได้ทำช่วยหลวงพ่อ กับกับครูบาอาจารย์นะก็มีอยู่ที่วิหารหลวงพ่อเสียนอันที่เดียว องค์เล็กๆเรียกว่าองค์ไม่ใหญ่เท่าไหร่ นั่นน่ะความเป็นมาเป็นไปเพราะที่อยู่วัดอโศการามนานก็พอจะ ลำดับภาพเหตุการณ์ต่างๆของวัดอโศการามได้บ้าง แม้จะจากไปเป็นเวลาสี่สิบกว่าปีเกือบห้าสิบปีที่จากวัดอโศการามไปก็ยังพอจำเหตุการณ์ต่างๆได้อยู่เพราะอยู่เป็นเณรน้อยที่เนี่ยถางป่าถางป่าแสมปลูกป่ากงกลาง ลงไปทะเลไปโน่นๆในทะเลรู้จักหมดอะในทะเลเดินไม้กระดานแผ่นเดียวไม่ได้มีไม้ไม่ได้มีกระดานปูนไม่ได้สะดวกสบายเหมือนทุกวันเนี่ย เอาก่อนที่มาอยู่ที่วัดอโศการามก็ได้ ช่วยกับหลวงปู่สิมทำเอาไฟฟ้าเข้ามาเอาถนนเข้ามาทั้งเนี่ยกับครูบาอาจารย์ก็ได้ทำอยู่ เรียกว่าก่อนที่จะจากไปจากที่นี่ก็ได้ทำประโยชน์ให้ที่นี่จนกระทั่งว่าครูบาอาจารย์ที่อยู่เก่าๆนั่นก็มีหลวงพ่อปิ่น มีหลวงพ่อปิ่นหลวงพ่อชุบเท่านั้นแหละที่อยู่ปัจจุบันเนี่ย นอกนั้นก็เป็นพระรุ่นน้องหมด ที่ยังยังอยู่จะเป็นท่านอะไรก็อยู่เป็นพระรุ่นน้องๆรุ่นหลังๆมามีหลวงพ่อปิ่นหลวงพ่อบังกู้ หลวงพ่อชุบนะกับหลวงพ่อทองเนี่ยที่ที่อยู่กับท่านมาโดยตลอด ตั้งแต่เบื้องต้นที่เข้ามาอยู่วัดอโศการาม แล้วก็มาอยู่บวชมาก็ไม่นานเท่าไหร่ห้าสิบกว่าปีเพิ่งได้ขึ้นธรรมาสน์ครั้งแรกเนี่ย ขึ้นทั้งครั้งแรกที่ธรรมาสน์ตรงเนี้ยขึ้นตรงเนี้ย แล้วก็เป็นพระบ้านนอกเทศไม่เป็นด้วยแต่ไม่ได้มาเทศให้ฟังเนี่ยมาเล่ามามามาคุยสู่ฟังเล่าความหลังให้ฟัง คือคนเราคนคนเราเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเล่าความหลังเนี่ยมันก็แก่แล้ว คนคนมันคนมันพูดคำใหม่ไม่ได้พูดคำหลัง คนคนแก่เนี่ยเขาก็บอกว่าชอบของห้าอย่างเนี่ยชอบของขมชมของสวยช่วยสังคมชมของเก่าเล่าความหลัง ก็ได้ห้าอย่างนี่นะก็คือเรียกว่าแก่แล้วถ้าไปหาใครก็ถามเรื่องเก่าเรื่องแก่แล้วก็เรียกว่าเริ่มมีอายุแล้วเริ่มจะไอ้รำลึกถึง เรื่องเก่าๆไอ้คนแก่คนโน้นเป็นไงบ้างได้นาที่โน้นที่นี่เป็นไงบ้างก็รู้แต่ความเก่าความหลังเรียกว่าเล่าความหลัง มันมันไม่มีอะไรจะคิดใหม่คิดใหม่ไม่ได้มันเป็นเด็กรุ่นใหม่เด็กรุ่นใหม่ไปไหนเขาเดินนั่งก้มหน้าเขานอดูโน่นดูนี่ดูนั่นโน่นเก่าแต่คนเก่าดูไม่เป็นก็เล่าแต่ความหลังความเก่าเท่านั้นเองเรียกว่าเล่าความหลังคือคือคนแก่แล้วจำได้แต่ความหลัง พอมาอยู่วัดอโศการามเนี่ยมันก็ เริ่มต้นมาด้วยความยากลำบากกับครูบาอาจารย์ ตั้งแต่ถนนยังไม่ได้ลาดยางสักสักเส้นเดียว มาอยู่ที่นี่ก็มีถนนถนนลูกรัง ก็มีสองฝากฝากฝั่งข้างหน้าที่เป็นเด็กขี้โคลนมีศาลารูปทรงธรรมเนี่ยมีศาลาหลังนี้เป็นศาลาที่ที่เด่นที่สุดดีที่สุดสวยที่สุดกับกุฏิเบอร์สิบแปดของท่านหน่วยอยู่ทุกวันเนี่ยอาตมาก้าวไปอยู่ครั้งแรกในชีวิตก็ก็ได้ไปอยู่กุฏิเบอร์เบอร์เบอร์สิบแปด เป็นกุฏิที่คุณยายชม สุขเจริญทำถวายหลวงพ่อลีท่านก็ไปไปฉันไปอนุโมทนาบุญอยู่ที่นั่น ก็มีนักเณรที่อยู่รุ่นเดียวกันเหลืออยู่ไม่กี่องค์ทุกวันเนี่ย มีอาตมาหนึ่งองค์มีที่พระสมยศที่วัดป่าเพิ่มพูนที่แม่ทะองค์หนึ่งมีพระคุณราชเมธีเจ้าบทเลยอีกองค์หนึ่ง นอกนั้นไม่มีแล้วหมด นอกนั้นก็ไปหมดแล้วรุ่นราวคราวเดียวกันก็เข้าตู้ไปหมดแล้วเข้าเตาหลอมไปเกือบหมดแล้ว นี่มีอยู่แค่นี้เองที่ที่เป็นไม่ไม่แม่ที่เป็นคนยายเป็นไม่ไม่ชีจริงๆจากไม่ชีงอกันมาก็ไม่ชีมาอะไรก็ทุกวันก็มีแม่ชีที่ที่ยังอยู่ด้วยที่เก่าๆแก่ๆก็ไม่ไม่ไม่ชีสมัยก็พูดตึงหมดแล้ว นี่แค่นั้นเองนะแม่ชีออง นอกนั้นหมดมีแต่รุ่นใหม่ๆก็ไม่รู้จักรู้จักแม่เด่นคนเดียวอยู่ที่นี่ <laughs> เพราะแม่เด่นไปอยู่กับหลวงพ่อบุญเลิศ ที่พรหมโลกได้รู้จักคุ้นเคย เนี่ยที่เนี่ยแถวนอกนั้นกับคุณยายก็เห็นหน้าก็ไปจากวัดอโศกอะไรมันก็ดีใจว่าได้เป็นลูกศิษย์ของเป็นลูกของหลวงพ่อลีเป็นลูกของท่านพ่อคำว่าท่านพ่อเนี่ยมันฝังจิตฝังใจ ฝังจิตฝังใจว่าอาตมาอยู่เย็นเป็นสุขอยู่รอดมาทุกวันเนี่ยก็เพราะบารมีท่านหลวงพ่อเป็นบารมีของครูบาอาจารย์ท่านเมตตา จะทำความอะไรลงไปเนี่ยก็นึกถึงน้ำลายของครูบาอาจารย์ที่ท่านอุตส่าห์เมตตาสั่งสอนมา ก็อยู่ประพฤติปฏิบัติมาอย่างนี้แหละก็ขอขอฝากให้ญาติโยมทุกท่านทุกคนนะนะ นึกเอาวัดอโศการามเนี่ยมาเป็นเป็นภาษาใจไว้อโศกังไม่มีโศก เราอยู่วัดอโศการามไหนเราจะไม่ทำความโศกให้เกิดขึ้น ความโศกความเศร้าความโศกาอาดูรต่างๆตัดทิ้งไป ต้องมีแต่ความลื่นเริงมีแต่ความบันเทิงใจ อโศกังเวรชังเขมัง ถ้าหากว่าเรานึกถึงพุทธพจน์นึกถึงบทที่เป็นมงคลเนี่ย เราจะภาคภูมิใจมากว่าอโศกังเวรชังเขมัง ความจิตไม่โศกจิตไม่หวั่นไหวจิตไม่ จิตไม่ฟุ้งซ่านก็ถือว่านั่นเป็นมงคลเอตมังคารมุตตมังเป็นมงคลอันสูงสุดนี่คือวัดคำว่าวัดอโศการามสถานที่ที่ไม่โศก ไม่โศกไม่เศร้าไม่ง่วงไม่เหงาเป็นสถานที่ให้ความร่มเย็นเป็นสุขให้ให้ธรรมะให้ข้อปฏิบัติซึ่งเป็นวัดเดียวในประเทศไทยเนี่ยที่ยังมีครูบาอาจารย์เมตตามาเทศน์ธรรมสั่งสอนเราทุกวันแล้วก็มีหลวงพ่อลีเราองค์เดียวเท่านั้นน่ะบอกได้เลยว่าดอกไม้หลวงพ่อลีไม่เคยเหี่ยว กี่ปีมาเนี่ยห้าสิบหกป่ะห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดปีดอกไม้ตั้งแต่วันมรณภาพของหลวงพ่อดีไปถึงปัจจุบันเนี่ยไปดูที่วิหารใหญ่นะดอกไม้หลวงพ่อไม่เคยเหี่ยว ไม่เคยเหี่ยวเลยที่ไม่เหี่ยวไม่ใช่ว่าดอกไม้มันไม่เหี่ยวนะ ดอกไม้เนี่ยมีญาติโยมมีลูกหลานมาเปลี่ยนมามามาเปลี่ยนมามาดูแลทุกทุกชั่วโมงทุกวันน่ะ มันเลยดอกไม้เลยไม่เหี่ยว นอกนั้นครูบาอาจารย์นอกนั้นที่ว่าอะไรต่ออะไรเนี่ยไม่มีอย่างนี้หรอก นี่แสดงถึงคุณธรรม แสดงถึงความความที่ลูกหลานมีศรัทธาต่อข้อวัดปฏิบัติของหลวงพ่อ หลวงพ่อพานำประพฤติปฏิบัติมาคำว่าสุปฏิปันโนเนี่ยเชื่อได้ สุปฏิปันโนอุชุปฏิปันโนญายะปฏิปันโนเป็นสัจธรรมของพระพุทธศาสนา แม้ทุกวันนี้ศาสนาพุทธจะปั่นป่วนจะจะอะไรไปบ้างเนี่ยก็ถือว่านั่นก็เป็นเพียงไอ้ความสั่นสะเทือนของธรรมชาติ ธรรมชาติพอสั่นสะเทือนไปก็เป็นธรรมดาแต่หลักจริงๆคือหลักใจของหลวงพ่อท่าน วางไว้แล้ว มันไม่ไปไหนหรอก สองพัน กว่าปีศาสนาพุทธเรายังอยู่ ไม่คนจะเสื่อมไปบ้างคนจะห่างเหินไปบ้าง แต่ว่าสัจธรรมของหลวงพ่อศาสนาของพระพุทธเจ้า ยังฝังแน่นอยู่ในจิตใจของพุทธบริษัท เพราะว่าพุทธบริษัทเป็นบริษัทใหญ่มากไม่บริษัทไหนในโลกใหญ่เท่านี้แล้ว บริษัทหลวงพ่อในใหญ่มากมาก คือพวกบริษัทสี่ใหญ่เมื่อบริษัทใหญ่เนี่ยการที่จะเสื่อมสลายการที่จะหมดไปเนี่ยมันก็คงจะยาก เพราะว่าเป็นพุทธบริษัท เป็นบริษัทที่ จดทะเบียนไว้ในใจ ไม่ได้จดทะเบียนไว้กับโลกภายนอกหรอกจดไว้ในใจเจ้าพุทธบริษัทเนี่ยจะนำสัตว์โลกทั้งหลายเนี่ยให้ออกไปจากสังสารทุกข์สังสารวัฏได้ ให้นำนำจิตวิญญาณออกไปสู่ปรโลกได้ คือไม่ต้องมาเกิดแก่เจ็บตายอีกนี่คือสังสารวัฏที่เป็นพุทธบริษัทพวกเราเป็นมนุษย์ทุกคนนะนะ ขอให้เป็นมนุษย์เป็นให้ได้มนุษย์สมบัติอย่างนี้แหละ ให้มีศีลไปทำไว้ในใจทุกคนทุกคน ถ้าเราไม่ศีลไปทำไว้ในใจเราคนไม่ศีลไปทำไว้ในใจดูง่ายหรอกไม่ยาก ไม่ยากเลยเราลูกศิษย์หลวงพ่อลีไปที่ไหนก็ดูง่ายเพราะว่ามีธรรมะ มีศีลอยู่ในตัว ไปไหนก็ยิ้มแย้มแจ่มใสไปไหนก็ไม่เคยทิ้งกันไปไหนก็รักกัน อาตมาเคยบอกกับหมู่คณะทุกคนนะทุกองค์ไปสร้างวัดเนี่ยบอกว่าห้ามไปใช้คำว่าสาขาวัด สาขาวัดอโศการามสาขาโน่นสาขานี่ขอร้องนะเด็ดขาดเลยอย่าอย่าใช้คำว่าสาขาไม่จะสร้างก็สร้างไปไม่จะทำก็ทำไปแต่พวกเราไปอยู่ที่ไหนเราก็เกื้อกูลกันสงเคราะห์กัน ช่วยเหลือกันทำอะไรก็แต่ว่าไม่มีคำว่า เป็นสาขา ให้เป็นให้เป็นสำนักอื่นท่านไปท่านจะว่ายังไงก็เรื่องของท่านแต่ว่าสำหรับหลวงพ่อลีเนี่ยจะไปสร้างกี่วัดกี่แห่งขอว่าอย่าให้มีคำว่าสาขาเพราะอาตมาไปเจอบางแห่ง ท่านก็บอกว่าท่านก็ถามเลยนะ ไม่จากสาขาไหน รู้สึกอายแก่ใจว่าถ้าเราไม่ได้เป็นสาขาของท่านน่ะท่านจะไม่ให้ฉันจะหันยังไงไม่ให้ฉันเข้ายังไง ก็เลยได้คติบทเรียนนั้นมากันมาขอร้องหมู่คณะว่าท่านจะไปทำก็ทำไปแต่ห้ามใช้คำว่าสาขาท่านจะดีเลิศก็ก็ขออนุโมทนาหรือท่านจะตกละกรรมลำบากตกต่ำยังไงก็ให้เป็นเรื่องของท่านไปอย่าได้เป็นชื่อของ ส่วนใหญ่ส่วนกลาง นี่คือคือคือที่ขอร้องหมู่คณะไว้ หลายที่หลายทางก็ไม่มีคำว่าสาขาวัดอโศการามนะ ไม่มันทุกแห่งไปสร้างไว้ที่จังหวัดจันทร์ก็เยอะที่ทั่วประเทศเลยนะหลายองค์ไปสร้างสำนักวัดไอ้ที่ไปจากวัดอโศการาม แต่ไม่มีสาขาวัดอโศการามทุกแห่งให้เป็นให้เป็นกลางๆให้ไปสร้างไปเพื่อเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมเป็นสถานที่ภาวนา บอกว่าแต่เป็นลูกศิษย์ของท่านพ่อกันแล้วกัน ลูกศิษย์ของท่านพ่อลี ธรรมทโรวัดอโศการามหรือพระไอ้ วิสุทธิธรรมรังสีคัมภีรเมธาจารย์ ก็พอพอแล้วไม่ต้องไปอ้างว่าเป็นสาขานนสาขานี่นี่เล่าให้ฟังมาก็พอสมควรนะโยมนะไปกับเก็บเล็กเก็บน้อยมาเล่าสู่ฟังไม่ไม่ได้ประเทศหรอกว่าเล่าเล่าความหลัง เล่าความหลังว่า <coughs> ที่มาอยู่ที่ศาลาหลังนี้เริ่มต้นแต่ว่า มีปรากฏการเกิดขึ้นจากที่หลวงพ่อท่านมานิมิตให้ให้เราเนี่ยได้เดินตามท่านไปโดยการที่โลงศพกับโลงแบบนี้โลงหลวงพ่อลีใส่หลวงพ่อลีกับโลงแบบนี้แหละมีสีทองแท่งทึบแบบนี้ แต่ก็มาทั้งสี่ด้านท่านเดินออกมาท่านก็มาเรียกอาตมาที่นอนอยู่ตรงนี้ ให้เรียกเดินตามท่านไปเขาเล่าให้ฟังตรงนี้ว่าเหตุการณ์ต่างๆที่เล่ามาเนี่ยมันเป็นเรื่องประสบการณ์ที่เกิดจากนิมิตเกิดจากความฝันแล้วก็สังเกตดูมาตลอดว่าเป็นเรื่องจริงๆอ่ะ ที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตของอาตมา ว่ามาดูดูดูจนมาถึงในที่สุดไม่เท้าที่ไม่เคยก็ได้ก็ก็ได้จากท่านหลวงพ่อทองท่านจะบอกว่าเอ๊ะมันได้มายังไงวะ มันได้มายังไงถ้าก็ดูเขาอาตมาเหมือนกันนะเขาได้แล้วบุญก็ไปดูอาตมาเหมือนกันว่ารองเท้าได้มาไงอาตมาก็บอกไม่รู้หลวงพ่อมอบให้ตั้งแต่วันที่วางศิลาฤกษ์สร้างเจดีย์ท่านได้อาตมาถือไว้อาตมาก็ถือไว้แต่ว่าไม่ได้ในนิมิตมันมันก็ถือไว้แหละแต่ว่ามีคนเก็บไว้ให้ เขาเป็นนายตำรวจซึ่งรับ รับใช้หลวงพ่ออยู่ในปีสองพันห้าร้อยสามแต่เอาเอาไปให้อาตมานี่คือคือเหตุการณ์ที่เป็นมากันไปเล่าสู่ฟัง ก็ เจ้าหน้าที่บอกว่าหลวงพ่ออย่าเทศนานนะ อันใดไม่เกินทุ่มหนึ่งนี่ก็ถึงอีกสิบนาที ก็จะได้ทุ่มหนึ่งแล้วบอกว่าได้จะมีพระสวดไปทำต่อแล้วก็จะมี พระอาจารย์สุชาติมาจากหัวหินมาเทศต่อไปอาตมาก็ถือว่าเออดีเหมือนกันมีครูบาอาจารย์มามาเทศก็ท่านจะได้เทศอะไรธรรมะที่ อยู่ในป่าในเขาที่ท่านปฏิบัติมาประเทศให้โยมฟังนานๆหน่อยสำหรับอาตมาอยู่ลพบุรีก็เป็นธรรมะบ้านนอกกันเนี่ยธรรมะป่าๆเทศบ้างรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างก็ฟังฟังกันนะโยมเนาะ <coughs> ในที่สุดนี้ก็ขอ อำนาจแห่งคุณงามความดีที่ญาติโยมได้ประพฤติปฏิบัติมา แล้วก็อานิสงส์ที่ญาติโยมได้ มาสร้างบารมีกันเนี่ยจงเป็นพระว่าปัจจัยให้ญาติโยมทุกท่านทุกคนปฏิบัติธรรมรู้ธรรมเห็นธรรมกันโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญ
สา
เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
ธุ สาธุ